สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะได้จะมารีวิววิธีการจุดตะเกียงค่ะ เป็นตะเกียง out D ตัวนี้นะคะ เรียกว่าขนาดกระทัดรัดแล้วก็มีรั้วรอบตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาตกเนี่ยจะได้ไม่ต้องกลัวแตกนะคะ ส่วนด้านในนะคะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะได้จะบอกให้นี่ค่ะ ตัวนี้เวลาแกะออกมาจากกล่องนะคะ เขาก็จะมีเคสสีส้มแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาที่เราเก็บตัวตะเกียงเข้าไปเนี่ยก็จะกัน safety กันตะเกียงแตกโป๊แตกนะคะ ด้านในก็ประกอบด้วยนี่เลยค่ะ เป็นตะเกียง out D ตัวนี้นะคะ มีสายให้ด้วยนะคะ เผื่อบางคนแบบว่าอยากจะห้อยนะคะ หรือว่าจะตั้งโต๊ะแบบที่ด้าตั้งอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ แกะออกมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการเผาไส้กันนะคะ ลูกค้า แต่ว่าวิธีที่จะเผาไส้นะคะ เราได้ทำคลิปไว้แล้วยังไงรบกวนลูกค้านะคะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ เป็นคลิปวิธีการเผาไส้ตะเกียงนะคะ แต่อันนี้ด้าจะมาสาธิตวิธีการใช้ตะเกียง out D กันค่ะ อ่าวิธีการใช้นะคะ ขอเป็นอ่าตัวนี้ที่เราสำเร็จไปแล้วดีกว่าเนาะ ตัวนี้ก็เก็บไปก่อน
เขาแถมไส้เปล่า
ตัวนี้ไม่ได้แถมไส้มานะคะ ตัว out D จะไม่ได้แถมไส้ให้ลูกค้าต้องซื้อไส้แยกนะคะ โอเค
ข้อดี ข้อดีของนี่คือ
ข้อดีของตะเกียงตัวนี้นะคะ
กระจก
ก็ตัวรั้วนะคะ ก็จะเป็นรั้วกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเส้นสแตนเลสแบบนี้นะคะ รอบๆเลยเพื่อที่เวลาบางทีโดนกระแทกหรือว่าตะเกียงล้ม ตะเกียงตกอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ยัง safety ตัวกระจกแก้วให้ด้วยนะคะ
ซึ่งเมื่อกี้ล้มไปแล้ว <laughs> ที
ซึ่งเมื่อกี้ล้มไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราก็เผาไส้กันมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวไส้นะคะ ต้องแนะนำเลยว่าให้ซื้อไส้สองผูกนะคะ ก็จะมีผูกบนกับผูกล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองจุดกันนะคะ ลูกค้า วิธีการจุดตะเกียงนะคะ ให้ลูกค้าหมุนเปิดแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถต่อตรงกับแก๊ส ต่อตรงกับแก๊สซาลาเปาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนอยากจะใช้กับแก๊สกระป๋องยาวก็ต้องแนะนำว่าซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะคะ เดี๋ยวนี้เราลองจุดก่อน บิดให้มีเสียงแก๊สนิดเดียวนะคะ ลูกค้า แล้วก็จุดตัวตรง magneto ตัวนี้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็สามารถปรับเร่ง ปรับเบาได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปตั้งแคมป์จริงๆ เราก็อยากจะเสพบรรยากาศใช่ไหมล่ะคะ เราก็ไม่ต้องเปิดแรงขนาดนี้ก็ได้ นี่ค่ะ เขาจะค่อยๆสว่างขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ เราจะตั้งโต๊ะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะแขวนก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็มีความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วยนะคะ นี่เบานะคะ มันก็ยังโอเคอยู่ เรียกว่ามันมีความ smooth มากๆเลย
โอเค